ลูกเขยมังกรบทที่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า เดิมพันลงไปพันล้านอย่างบ้าคลั่ง กริ๊ง เซี่ยเมิ่งเหยายกโทรศัพท์ขึ้นพูด ปลายสายบอกว่า ตอนนี้เงินที่บริษัทสามารถโยกย้ายได้มีพันล้านดอลลาร์ และยอดเงินลงเดิมพันของบริษัทลอตเตอรี่ในแต่ละครั้งคือ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ อืมเอาเงินทั้งหมดที่โยกย้ายได้ไปลงเดิมพันที่บริษัทลอตเตอรี่ แต่ละที่ลงไปหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์พนันเฉินเฟิงชนะ เซี่ยเมิ่งเหยาสั่งการด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด คุณหนูคุณ แน่ใจหรอครับ ถึงแม้ว่าเป็นผู้ช่วยเซี่ยเมิ่งเหยามารู้จักนิสัยเธอดี แต่ตอนนี้ยังอดถามไม่ได้ อย่าให้ฉันพูดเป็นครั้งที่สอง น้ำเสียงเซี่ยเมิ่งเหยาเริ่มมีน้ำโห ผู้ช่วยรีบรับคำทันที คุณหนูเรื่องนี้รีบร้อนไปหรือเปล่าถึงผมไม่รู้เรื่องการทำธุรกิจแต่เอาเงินของบริษัททั้งหมดไปพนัน มันดูไม่จริงจังไปหน่อยหรือเปล่า ฉินจอวูนอเตือนไม่ได้ ถ้าเฉินเฟิงชนะอะไรก็ดีถ้าเขาแพ้เหลือเงินให้ฉันจะมีประโยชน์อะไร ถ้าเขาแพ้โลกนี้ยังจะมีอะไรให้ฉันแคร์อีก เซี่ยเมิ่งเหยานั่งพิงโซฟาในตาเหม่อลอยเธอเชื่อว่าเฉินเฟิงไม่มีทางจะจบชีวิตตัวเองแบบนี้แน่ การขยับเขยื้อนของเงินพันล้านดอลลาร์กลายเป็นกระแสโด่งดังของโลกในวันต่อมา มีคนรวยไม่ออกนามลงพนันพันล้านดอลลาร์เดิมพันเฉินเฟิงชนะได้เป็นแชมป์การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลก ข่าวนี้โดนคนที่จับจ้องการแข่งขันรู้ได้พริบตา เงินพันล้านดอลลาร์ไม่ใช่น้อยๆ พอข่าวนี้ออกมาอีกข่าวเด็ดก็โดนปล่อยมาอีกเหมือนกัน ข่ายซ่าโรโปรีประกาศว่าอาเธอร์หัวหน้าองครักษ์คูเรียซึ่งเป็นพี่ชายประกาศจะฆ่าเฉินเฟิงในการแข่งขัน ข่าวนี้เหมือนหยดน้ำหล่นลงกระทะน้ำมัน พริบตาเดียวทำเอาคนในสังคมชั้นสูงและคนที่จับตาดูการแข่งดิ้นพล่าน ข่าวนี้ไม่มีใครคิดว่าเป็นเรื่องโกหกเลย เพราะข่ายซ่าโรโปรีพูดเองกับปากข่าวแม่นยำแน่นอน และการฆ่าเฉินเฟิงที่มีความนิยมดีที่สุดในการแข่งครั้งนี้ แค่วันเดียวก็สามารถดึงดูดความสนใจจากทุกคนได้ แปลกอาเธอร์หัวหน้าองครักษ์คูเรียทำไมต้องฆ่าเฉินเฟิงด้วยล่ะ นายไม่รู้ละสิได้ยินว่าข่ายซ่าที่เป็นน้องชายน่ะโดนเฉินเฟิงเหยียดหยาม การแข่งครั้งนี้อาเธอร์จะกู้หน้าให้น้องชาย ไม่ไม่ไม่ที่ฉันได้ยินมาคือธิดาเทพแห่งพรรคทิฟฟานี่น่ะชอบเฉินเฟิง ทำให้อาเธอร์ไม่พอใจนี่มันศัตรูหัวใจเจอหน้ากันชัดๆ พอข่าวที่ข่ายซ่าประกาศออกมาผู้ชมมากมายพากันวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมา ส่วนมากไม่มีมูลแต่มีคนในแอบบอกความลับนิดหน่อย เพียงแต่ว่าในบทที่ทุกคนพากันวิเคราะห์ว่าอาเธอร์จะฆ่าเฉินเฟิงทำไม ทั้งหมดก็คิดตรงกันขึ้นมาว่าระหว่างอาเธอร์กับเฉินเฟิงใครจะชนะกันแน่ ถึงเฉินเฟิงจะดูแข็งแกร่งในการแข่งขัน และชนะติดกันมาหลายนัดแต่ไม่แน่ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ของอาเธอร์ได้ คนที่มาถึงรอบนี้ได้ต่างเป็นสุดยอดฝีมือทั้งนั้น พวกที่แพ้ไปก่อนมักมีฝีมือไม่พอ อาเธอร์เป็นหัวหน้าองครักษ์คูเรีย ฝีมือไม่ด้อยแน่โดยเฉพาะรอบที่แล้วอาเธอร์เอาชนะอาวุธลับรัสเซียไปได้ในกระบวนท่าเดียว ยิ่งทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเฉินเฟิงแพ้แน่ ทุกคนคิดว่าเฉินเฟิงกับอาเธอร์ต่างแสดงฝีมือที่แท้จริงออกมาแล้ว เทียบกันแล้วท่าฟันในทีเดียวของอาเธอร์จนถึงตอนนี้ทุกคนยังลืมไม่ได้เลย เรียกได้ว่าแกร่งจริง ส่วนตอนเฉินเฟิงแข่งกับจั่วจู้กลับไม่กล้ารับกระบวนท่าอีกฝ่ายจังๆเดาได้ว่าเขาคงไม่ชนะอาเธอร์แน่ เฉินเฟิงคงแพ้การแข่งผลลัพธ์นี้แพร่กระจายในโลกโดยทั่วกัน ซีเหลียงประเทศจีน พวกเราเห็นหรือยังไม่รู้ว่าไอ้เลวคนไหนกระจายข่าว บอกว่าการแข่งนัดต่อไปของพี่ใหญ่จะแพ้ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าหมาวัดอาเธอร์ของคูเรียนั่นจะสามารถเอาชนะพี่ใหญ่ได้ ฉันรู้สึกว่าจะเอาเงิน สามพัน ล้านออกมาเดิมพันพี่ใหญ่ชนะ มีใครร่วมด้วยไหม อวู่เหวินโปยืนบนเวทีตะโกนพูดเสียงดังท่าทางดูฮึกเหิมมาก ได้ฉันด้วย มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินออกมาพูดว่า ในมือผมไม่มีเยอะขนาดนั้นมีแค่สองแสนกว่าผมเอาด้วย ฉันก็เอาด้วยช่วงนี้เพิ่งได้บ้านมาน่าจะราคาประมาณ สี่ห้า ล้านได้ ฉันด้วยช่วงนี้มีลูกคุณหนูมาติดพันฉันจะให้เธอลงพนันหนึ่งร้อยล้าน พริบตาเดียวทุกคนแสดงจุดยืนฮึกเหิมถึงขีดสุด คนพวกนี้เป็นเพื่อนเฉินเฟิงกันทั้งนั้น ตอนนี้มีอวู่เหวินโปมาเป็นหัวหอก ทุกคนลงพนันข้างเฉินเฟิงอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาไม่เชื่อว่าเฉินเฟิงจะแพ้อาเธอร์ของคูเรีย หรือพูดอีกอย่างคือไม่อยากให้เฉินเฟิงแพ้ เฉินเฟิงเป็นคนจีนเวลาแบบนี้ขอเพียงเป็นลูกผู้ชายไม่มีทางไม่เดือด นี่ไม่ใช่พวกเขาไม่มีสติหรือเลือดร้อน บางครั้งต้องการความเลือดร้อนบ้าง บางครั้งเพราะคนที่ดูเหมือนไม่มีสตินี่แหละ อาจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องบางเรื่องได้ วินาทีนี้ทุกคนที่รู้จักเฉินเฟิงต่างยุ่งกันทั้งนั้น พวกเขาเชียร์เฉินเฟิงด้วยวิธีของตัวเอง และเป็นกำลังใจให้เฉินเฟิงเผชิญเป็นตายกับอาเธอร์ บริษัทลอตเตอรี่วิลเลียมที่อังกฤษ เลขาธิการคนหนึ่งในบริษัทก้าวเท้ายาวเข้าไปทางห้องประธานกรรมการผู้จัดการ พอไปถึงหน้าห้องประตูก็ไม่เคาะเล่นเปิดเข้าไปเลย บอสคะมาจนถึงวันนี้เงินจากประเทศจีนที่เอาเข้ามาหลายครั้งด่างพนันว่าเฉินเฟิงจะชนะทั้งนั้น ตามข้อมูลของเราพบว่าเงินพวกนี้มาจากเพื่อนของเฉินเฟิง เลขารายงานเรื่องที่ตนรู้มาให้เจ้านายฟัง เลขาคนนี้ทำงานวิชาชีพนี้มานานแล้ว แต่ท่าทีแบบนี้เพิ่งเห็นวันนี้เป็นครั้งแรก เธอไม่เคยเห็นคนลงพนันอย่างบ้าคลั่งแบบนี้มาก่อน ถึงจะบอกว่าเงินทุนที่สนับสนุนอาเธอร์แข่งกับเฉินเฟิงจะมีเยอะมาก แต่ทุกยอดมากสุดก็แค่หนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ แต่เมื่อกี้กลับมีเงินสนับสนุนเฉินเฟิงเข้ามาอีกหลายยอด และตามข้อมูลแล้วเพื่อนของเฉินเฟิงไม่เพียงลงพนันที่บริษัทลอตเตอรี่เท่านั้น แต่ยังลงเดิมพันที่บริษัทอื่นอีกหลายบริษัทพร้อมกันอีกด้วย เห็นได้เลยว่าน่ากลัวแค่ไหน เจ้าของบริษัทลอตเตอรี่คิ้วขมวดมุ่งไม่รู้ว่าคิดอะไร เขารู้ดีถึงผลประโยชน์เบื้องลึก เขาเองก็ไม่คิดว่าเรื่องจะมาถึงขั้นนี้ เขาไม่คิดว่าเฉินเฟิงจะมีผลกระทบขนาดนี้ ในฐานะเจ้าของบริษัทลอตเตอรี่เขารวบรวมข้อมูลผู้เข้าแข่งขันทุกคนตั้งแต่ก่อนเริ่มการแข่งขัน แบบนี้จะทำให้สามารถวิเคราะห์ความสามารถของทุกคนได้ เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้เงินจากการแข่งขันนี้ เฉินเฟิงประเทศจีนเจ้าของบริษัทลอตเตอรี่พอจำได้เรื่องของเฉินเฟิงเขาก็รู้ถึงจะบอกว่าเฉินเฟิงเก่งจริงๆแต่อาเธอร์กับวิลเลียมก็ไม่ใช่คนธรรมดา ถึงเขาจะไม่ใช่จอมยุทธแต่ก็ทำด้านลอตเตอรี่พวกนี้ดังนั้นพอเข้าใจเรื่องระดับของจอมยุทธอยู่บ้าง และเขาเองก็จับตาดูการแข่งอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน เมื่อวานกระบวนท่าเดียวจบของอาเธอร์เขาเองก็รู้ เขาเองคิดเหมือนกันว่าอาเธอร์น่าจะชนะมากกว่า แน่นอนว่าสถานการณ์ในวันนี้ทำให้เขาเริ่มไม่แน่ใจ สุดท้ายเห็นแต่เขาเงียบไปอึดใจก่อนพูดว่า จนถึงวันนี้เงินที่พนันข้างเฉินเฟิงมีเท่าไหร่แล้ว จนถึงวันนี้เงินที่พนันข้างเฉินเฟิงมีสูงถึง สามพัน ล้านดอลลาร์แล้ว ที่บริษัทเรามีอยู่พันล้านดอลลาร์ ถ้าเฉินเฟิงชนะการแข่งครั้งนี้จริงๆบริษัทเราต้องจ่ายเงินพนันถึง แปดพัน ล้านดอลลาร์ ตอนเลขาธิการแจ้งตัวเลขนี้ออกมา แทบจะได้ยินเสียงหัวใจเต้นของตัวเอง ขนาดทำงานด้านนี้มานานแล้วตอนนี้ยังทำใจสงบได้ยากเลย ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบหก ยังไม่ออกชาน